ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเขาจะหุ่นเดียวกันหมด
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ตื่นแล้วเหรอคะ
ตื่นแล้วตื่น
เง่าก็มองพี่น้องไม่ได้นอน
ขึ้นนอนชั่วโมงเดียวเนาะ
นอนชั่วโมงเดียวปาดเขาไอเลนเป็นตัว
เช้ามาแล้วเช้ามา
อยากผู้ใหญ่ปะ
จ้า
อยากผู้ใหญ่ปะ ใหญ่มาอยู่ศรีสะเกษนะเพิ่นเนี่ย
มาแม่ ป๋อมแป๋มอธิพรเพชร
ขอแบบเสียงดีเหมือนศรีสะเกษได้ไหมคะ ขอเสียงหลายๆคือศรีสะเกษได้ปะเสียงหน่อยให้
นอนตื่น
เอาเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่แก้มค่ะ
นอนตื่น
แม่แก้มฟังบ่ล่ะเพลงเราเพลงขี้บ่
ตอนไหนบ้าง
ค่ะล่ะแล้วว่าล่ะเครื่องขี้ได้ละ
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
เออแต่ว่าก็บอกอยู่ว่าจะมัน
จะเป็นลมดิ
มันก็ขนาดแม่ก็แย่
สวยไหมล่ะ
แอบมานักจะนี่
ขึ้นนะคุณดิคุณดิไม่ค่อยหนาวนะ
นี่ใคร
วันนี้ยังได้อยู่วันนี้ยังใส่
ว่าเย็นมาสั่น
ว่าเย็นกว่านี้เนาะ
ว่าทั้งเย็นทั้งเหม็นขี่ทั้งเหม็นเหี่ยว มองไปนั่งไม่แหก
เจ้าคือหลอนแก
จน ปันเนี่ย
พ่อควายบอกว่า
เอากับมือสุดท้ายเนาะ ต้องตั้งใจละน้อยเนาะ
แหกผู้ดังมาสั่นเหม็นขี่เหม็นเหี่ยว
โอ้ยว่าละเอาละเอาละ
เยอะเยอะ วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่หรอกค่ะท่านรอง
ก็ถือว่าหนาวอยู่นะ
18 องศาอุ้ยผมว่า12 องศาเนาะ หนาวโผหนาวโผ
เดี๋ยวนี่สิว่าเอกกับนางเอกเอ็มมี่มันทายมือหนีก็ว่า
จะติดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแรงนะครับ
พี่
ครองแชมป์มา 20 วัน
โอ้
เพราะวันนี้ย่ายังไม่นอน
เอาเดือนหนึ่งไปเลย โอ้คุณยาว
อย่าใส่กางเกงวิ่งแท้เว้ยเนี่ย
คุณยาวมารับเนี่ย
อย่า
คุณย่ามาส่งค่ะ มาส่ง
ปีนึงนี่
หลานขึ้นทางกัน
เดียวนี่แหละ
แม่ก็ติดใจตัดสินเนี่ย
เจ้าไม่เปิดให้พูด
ก็ต้องเป็นสาว
งัดกางเกงยีนมาใส่อะนะ
วันนี้มีปล่อยหวานค่ะ
มันมาพอบอกว่าหนาวกว่าบอกว่าหนาวกว่าเอาน้องขอพรจากย่าอยู่นะ
เอาอย่ามาเฝ้าบ่พี่
เฝ้าอยู่ เฝ้าสุดแล้ว เอามาผิดมัน
มาแรง
อย่ามาชุดสีเขียวสวยมันว่า
ก็มีรางวัลอยู่แล้วว่าต้องห่วงกันปล่อยเพลงทุกซิงเกิล
โอ้แลนไปซื้อแบบ บ๊ายบายค่ะ วันนี้จับมือใหญ่ๆแยกข้าซื้ออันนี้นะ หิวข้าวไรจนไปหาซื้อปลาหมึกปิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวปัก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 
เอา
พี่มอนี่ทำเวลาค่ะช่วงนี้
เข้ามาอยู่เหรอ
ไปแล้วครับ
ลำเพลิน ก่อนหน่อยอ่ะ
กำลังโกนเลยทีเดียวกำลังโกน
กำลังฟัง กำลัง
กำลังเข่าชัน
อย่าเข้าเขาสินะ ไปฟ้องมาไล่ลานเนี่ย ไปปลุกพ่อพี่น้อง ลิงหน่อยจอมส้น ดื้อที่หนึ่ง ดิฉันน้ำมูกไหลลิดๆจนแสบหูดังหมดเลยค่ะ
เจ็บคอเจ็บคอจะกินน้ำเย็นน้ำลงไป นี่ให้มันจืดไป
เอาไตไปข้างหนึ่ง
เออให้มันตายไป เจ็บคอใส่กินน้ำเย็นน้ำลงไปคัก
เอาละ
เอามันบ่อ้วนแหม
ครับ
เจรจาการขึ้นฉากอยู่ค่ะตอนนี้
เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้าน มื้อนี้นางบ่ทันนอนจ้ะ
เสียอยู่ เสียอยู่ว่าบ่นอน
เพราะว่าถ่าย MV ก็เลยขอวันนี้ขอเป็น เพราะว่าน้อง
บ่ปกติก็เถียงขึ้นเอาเองนะ
ไปถ่าย MV มาวันนี้
<laughs> ปกติเถียงขึ้นเอาเอง
ปกติเขาเท่าไหร่คือเครียดเด้ มื้อนี้เป็นเอาพลังงานหน่อยลง
เดี๋ยวเด้อผู้ใดลืมเกิบโอ้พี่มันไป
เอาไปเลย เอาไม่รีบไปรถปีอยู่นี่ได้ไงเนี่ย สบายแท้
พี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
เดี๋ยว วันให้ขึ้นเลย
ฮะ
อย่าพาออกน้องวันให้ขึ้นลิฟต์เลย
บอกค่ะมันหอนหลายนาทีละอัพซ่า
พี่ร้องระเบาพี่ร้องระเบา
ต้องสิไปตัดท้ายคลิปใส่อีก <laughs> บายบายจุ๊บจุ๊บ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้าคุ้มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่วิศรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
190 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่26ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งไหมเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามได้เด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานได้เด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่26อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ